ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่เล่นเกม Roblox ด่าน บล็อกฟุต วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มันจะมาแจกรหัสนะครับ ว่าเอาง่ายๆครับก็จะให้มาดูข้องกันนะครับ เด็กๆ อืม มีเอ่อมีดาบโยรุนะครับ มีเคลว่าละมันบ้าเหรอฮะบ้าใช่ไหม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะมาแจกรหัสนะครับพี่น้อง แต่แกล้งมานะ เอาเนี่ยอุ้ยกูหายเลย <laughs> เออมาช่วย อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ก็จะมาให้แจกรหัสนี้นะครับ ของที่มี ก็มีดาบโยรุเคียว ก็ตามนี้นะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆมีนี่ด้วยนะ อะไรสักอย่างเนี่ยนะผมเห็นมีพ่นปีศาจมีพ่นพระ แจกเหมือนเดิม ค่าพลังสูงสุด พลังดาบพลังนี่ว่าไป เงินม่วงเจ็ดพันห้าหกเผ่ามนุษย์ ดาบโยรุไม่เต็มน้ำแข็งตรืนนะครับ ก็เอาง่ายๆติดตาม คอมเมนต์ว่าอยากได้ แล้วก็อย่าลืมใส่ยังไงอะที่ติดต่อมาด้วยนะครับ เฟซหรือไลน์หรือ ไอ จี ก็ได้ทิ้งไว้ ถ้าคุณเป็นผู้โชคดี ผมจะทักคุณไปว่าคุณเป็นผู้โชคดีและรับไปเลย รหัสนี้ เอาไปเล่นกันต่อ นี่มันตันแล้วครับ มันมันอยู่โลกสามนะ แต่ผมเอามาอยู่โลกสองไว้ก่อน ตอนแรกจะมาทำเผ่าไง แต่ผมทำไม่เป็นช่างมันเถอะ แจก ผมจะสุ่มผู้โชคดีนะครับ เป็นวงล้อ สู้ๆครับทุกคน <laughs> สักวันจะเป็นวันของคุณ อย่าลืมนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ ไปแล้ว บ๊ายบาย